สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆท่านสบายดีใช่ไหมคะดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ คอสมอสทีวี ภาคภาษาไทยชื่อกวินีพักค่ะ ทางรายการ คอสมอสทีวี ที่จะทำโดยศูนย์สวัสดิการหลากวัฒนธรรมปี 2020 และปี 2021 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2022 ทางรายการได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจัดทำโปรแกรมเรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปกับ คอสมอสทีวี ภาค 3 ค่ะ เรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปกับ คอสมอสทีวี ภาค 3 ปีนี้เราได้ทำการเพิ่มภาษาตุรกี ภาษาจีน และภาษารัสเซีย รวมทั้งหมดเป็น 10 ภาษาด้วยกันค่ะ ครั้งที่แล้วเราได้พูดคุยกับผอ.ที่ให้คำปรึกษาเรื่องความรุนแรงในครอบครัวของครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปแล้ว วันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายสำหรับเราได้เชิญตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปมาพูดคุยเกี่ยวกับระเบียบการควบคุมการเข้าเมืองหลังการระบาดของโรคโคโรนาค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไป โปรดแนะนำตัวท่านเองกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
안녕하세요. 반갑습니 다.
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
저 는 서 울 동대문 지역 에 서
ผมชื่อคิมจุนแทเป็นตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปเรื่องวีซ่าแก่ชาวต่างชาติที่เขตทงแดมุน
외국인 들에게 비자 상담을 하 는 김 준태 행정사 입니다.
กรุงโซลครับ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปมีหน้าที่หลักในการควบคุมการเข้าเมือง ฉันเข้าใจว่ามีหลายสิ่งได้เปลี่ยนแปลงไปหลังจากไวรัสโคโรนาระบาด เช่น การตรวจคนเข้าเมือง K-ETA และการทดสอบ PCR การฉีดวัคซีน และการกักกันตนเองของชาวต่างชาติ เมื่อเข้าประเทศเกาหลี ตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปคะข้อบังคับด้านการฉีดวัคซีนและการกักกันตัวเองล่าสุดมีอะไรบ้างคะ
네, 이제 코로나 팬데믹이 끝 나 감에 따라 서 그간
ครับเนื่องจากการระบาดของโคโรนาสิ้นสุดลงการฉีดวัคซีนภาคบังคับการทดสอบ PCR
의무 적으로 시행 되어 있 던 백 신 접종 이나 PCR 검사,
และหน้าที่การกักกันตนเองเกือบจะถูกยกเลิกแล้ว
자가 격리 의 무 가 거 의 해 제가 되었 습니다.
ก่อนหน้านี้ต้องตรวจสอบว่าคุณได้รับการฉีดวัคซีนหรือไม่
이제 기존에 는 백 신 접종 여부도 확인 하고 한 국에 입국 하 기 전 에 PCR 검 사를 받고
รับการทดสอบ PCR และส่งการยืนยันผลการตรวจสอบว่าเป็นลบ
음성 확인서 를 제출해야 했지 만
ก่อนเข้าประเทศเกาหลี
22년 9 월 3 일자로
แต่ ณวันที่ 3 กันยายนปี
이미 폐 지가 되었고요.
2022 ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว
입 국 후 에 도 24시간 이내에 PCR 검사 를
คุณต้องทำการตรวจสอบ PCR ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากเข้าประเทศ
해야 했지 만 올해 10월 1일자 로 중단 이 되었습 니다.
แต่มันถูกหยุดลงในวันที่ 1 ตุลาคมปีนี้
다 만 코로나 감염 의심이 든다 면 3일 이 내에 검 사를
แต่ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการติดเชื้อโคโรนาควรทำการตรวจภายใน 3 วัน
해야 합 니다. 그리 고 만 약 감염이 되었다 면 7일 간 자가 격리를 해야 합니다.
และหากติดเชื้อ ต้องกักตัวเองเป็นเวลา 7 วัน
อ๋อค่ะ การฉีดวัคซีน การทดสอบ PCR และการกักกันตนเอง ซึ่งมีผลบังคับใช้ในช่วงเวลาที่เกิดการระบาดโคโรนาถูกยกเลิกไป แต่ทว่าตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปคะ ในช่วงที่โคโรนาแพร่ระบาด เมื่อชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเกาหลี พักอยู่ในที่พัก พวกเขาต้องแสดงหนังสือเดินทาง และทิ้งสำเนาไว้ ระบบนี้ยังมีผลบังคับใช้อยู่หรือไม่คะ
네, 시행되고 있습니다. 장기 체류 외국인은 이제 외국인 등록을 할 때
ครับมีการดำเนินการอยู่กรณีชาวต่างชาติที่พักระยะยาวต้องยื่นที่อยู่อาศัยเมื่อลงทะเบียน
거주 지를 이 제 제출하고요. 단기 체류 외국인 은 숙박 신 고를 해야 합 니다.
ถ้าเป็นกรณีที่พักระยะสั้นยังต้องลงทะเบียนที่พักครับ
숙박 신 고 는 숙 박업 자가 하는데 이제 이를 위 해서 외국인 은
บริษัทที่พักเป็นผู้ดำเนินการจดทะเบียนที่พัก
그 숙 박업자에게 여권을 보여 줘야 합니다.
ด้วยเหตุนี้ชาวต่างชาติต้องแสดงหนังสือเดินทางของตนต่อบริษัทที่พัก
그러 면 숙 박업 자 는 여권에 있 는
บริษัทที่พักจะสแกนรหัส QR ของบัตรตรวจคนเข้าเมืองในหนังสือเดินทาง
입 국 심사 증 QR 코 드를 스캔 해서 출입국 사무소에 숙박 신고 를 합니 다.
และรายงานที่พักต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
만약 QR 코드를 못 할 때 는 단 기 외국 인 숙 박 신고 서
หากไม่สามารถทำได้ด้วยรหัส QR ให้กรอกข้อมูลหนังสือเดินทางลงในแบบฟอร์มรายงานที่พักสำหรับชาวต่างชาติระยะสั้นทางแฟกซ์
그 양 식에 여 권 정보를 적어 팩 스로 신 고합니다.
อ๋อ ชาวต่างชาติที่พักระยะสั้นต้องรายงานที่พักทิ้งไว้ ตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปคะ ดิฉันได้ยินมาว่าระบบ K-ETA เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนปี 2022 ตามระบบนี้เมื่อชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศเกาหลี จะต้องยื่นขอ K-ETA โปรดอธิบายเกี่ยวกับระบบ K-ETA ให้ฟังหน่อยค่ะ
네, K-ETA, 즉 전자 여행허가는
ครับ K-ETA ใบอนุญาตการเดินทางแบบอิเล็กทรอนิกส์คือประเทศที่อนุญาตให้เข้าประเทศได้โดยไม่ต้องมีวีซ่า
비자 없이 입 국이 가능 한 국 가, 즉 비 자 면 제 국 112 개 국가 의 국민만 해 당이 됩니다.
ซึ่งหมายความว่ามีเพียงพลเมืองของประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า
한국에 입국을 하기 전 에 보 통 2주 전
112 ประเทศเท่านั้นที่มีสิทธิ์
부 터 3일 전까지 이제 신청을 해야 하고 요.
ก่อนเข้าเกาหลีคุณต้องสมัครล่วงหน้าตั้งแต่ 2 สัปดาห์ถึง 3 วันเข้าไปที่ศูนย์การอนุมัติการเดินทางทางอิเล็กทรอนิกส์และสมัคร
전 자 여 행 허가 센 터 에 접 촉을 해서 이제 신청을 합니다. 그리 고 K-ETA 허가를 한 번 받으 면 2년 간 여러 번 사용 이 가능합 니다.
และเมื่อคุณได้รับใบอนุญาต K-ETA แล้ว คุณสามารถใช้ได้หลายครั้งเป็นระยะเวลา
그런 데 만 약 KETA가 이제 불허 가되 면
2 ปี แต่ทว่าหากตอนนี้ K-ETA ถูกปฏิเสธ
한국 영 사관에서 비 자를 받아 야 한 국에 입국 할 수 있습니다.
คุณต้องขอวีซ่าจากสถานกงสุลเกาหลีเพื่อเข้าประเทศเกาหลี
ค่ะ K-ETA ใช้ได้กับพลเมืองประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า 112 ประเทศเท่านั้น แต่ในหมู่ชาวต่างชาติที่ต้องการทำงานหรือทำกิจกรรมที่แสวงหาผลกำไรในเกาหลี หรือผู้ที่ต้องการพำนักในเกาหลีเป็นเวลานานต้องได้รับวีซ่าสำหรับวัตถุประสงค์ในการเข้าประเทศแต่ละครั้งใช่ไหมคะ
네. 비 자 면제 국 가 국민이 라 도 90일 이 상
ใช่แม้ว่าคุณจะเป็นพลเมืองของประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า คุณต้องทำวีซ่าหากคุณอยู่เกิน 90 วันนอกจากนี้ชาวต่างชาติที่อยู่นอกประเทศที่ได้รับการยกเว้นวีซ่า
장 기 체류 자는 비자 를 받아야 합니다. 그리 고 비 자 면 제국 국 가 이 외의 외국인 은
จะต้องได้รับวีซ่าที่สถานกงสุลเกาหลีเพื่อเข้าประเทศเกาหลี
한국 영 사관 에 서 비자 를 받아야
มีวีซ่าระยะสั้นสูงสุด 90 วันและวีซ่าระยะยาว 90 วันขึ้นไป
한 국에 입 출국할 수가 있습니 다. 비 자 는 90일 이내 단기 비자 그리 고
คุณต้องได้รับวีซ่าที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ในการเข้าประเทศตัวอย่างเช่น
90 일 이상의 장 기 비자 가 있는 데요.
วีซ่าระยะสั้นสำหรับการเยี่ยมครอบครัว C31 กรุ๊ปทัวร์ C32 การทัวร์ทางแพทย์ C33
입 국 목 적에 합당한 비자를 받아야 합니다. 예를 들 자면 단기 비자는 가족 방 문,
ธุรกิจระยะสั้น C34 ทัวร์รายบุคคล C39
그다음에 단체 관광, 의료 관광,
และการจ้างงานระยะสั้น C4
단기 상용,
วีซ่าระยะยาวมีไว้สำหรับนักศึกษาต่อต่างประเทศ
개별 여행, 단기 취업
D2 D4 การจ้างงาน E9 E7
이런 것들이 있고요. 장기 비자는 유학,
การแต่งงาน F6 และชาวเกาหลี
취업, 여행,
F4 H2 การ
동포, 투자 이런 것 등이 있습니다.
ลงทุน D8 D9 เป็นต้น
ค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เอง ในช่วงการระบาดของโคโรนา มีการเปลี่ยนแปลงในระบบตรวจคนเข้าเมืองด้วย และเมื่อนำ K-ETA ไปปฏิบัติ ดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปคะ แล้วมีอะไรที่ไม่เปลี่ยนแปลงในช่วงสถานการณ์โคโรนาหรือไม่คะ
네, 코로나 검사가 이제 폐지는 되었지만
ครับ การตรวจสอบโคโรนา ถูกยกเลิก
실내에 출입할 때는 항상 마스크를 착용하고요.
แต่ต้อง สวมหน้ากากทุกครั้งเมื่อเข้าในที่ร่ม
그래서 코로나에 감염이 되지 않도록 해야 합니다.
เราจึงต้อง หลีกเลี่ยงการ ติดเชื้อไวรัสโคโรนา และตอนนี้คุณต้องตรวจสอบระยะเวลาการเข้าพักตามวีซ่าระยะ
그리고 이제 장기 비자에 따른 체류 기간을 이제 확인해서 반드시
สั้น
체류 기간 이내에 출국을 해야 하고요.
และเดินทางออกนอกประเทศภายในระยะเวลาที่พำนักอยู่
장기 비자는 입국 후에 90일 이내에
วีซ่าระยะ ยาวจะต้องลงทะเบียนเป็นคน ต่างด้าวภายใน 90 วันนับจากวันเข้าประเทศ
반드시 외국인 등록을 해야 합니다. 체류 만료일 확인은
คุณสามารถตรวจสอบวันหมดอายุของการ
하이코리아
เข้าพักทางออนไลน์ได้ที่ไฮโคเรีย
인터넷으로 할 수 있습니다. 그런데 만약 갑자기 항공편이 이제 없어졌거나
อย่างไรก็ตาม หากมีการสูญเสียเที่ยวบินกะทันหัน
또는 사고 또는
อุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย
질병이 있을 때는
คุณต้องไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและยื่น
반드시 그 체류기간 이내에
ขอ
출입국 사무소에 가서
ขยายเวลาออกเดินทาง
출국 연장
ภายในระยะเวลาที่เข้า
이것을 신청해야 합니다.
พัก ในกรณีนี้จำเป็นต้องมีคำชี้แจงเหตุผล
이때는 사유서와 이제 예약된 항공권이
และตั๋วที่จองไว้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยในที่ร่ม ตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปคะ โปรดฝากบอกแก่ชาวต่างชาติผู้ที่คิดจะมาท่องเที่ยวเกาหลีให้หน่อยค่ะ
네, 지금까지 이제 말씀드린 내용은
ใช่ครับ ที่ผมพูดไปตอนนี้จนถึงเดือนพฤศจิกายน
2020년 11월 현재 기준입니다.
ปี 2022
그런데 아직 이제 코로나가 완전히 끝나지 않았기 때문에
แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากไวรัสโคโรนายังไม่จบ
향후 이제 상황이 나빠지게 되면
หากสถานการณ์เลวร้ายลงใน อนาคต
한국 입국 심사가 다시 이제
การย้ายถิ่นฐานไปเกาหลีอาจแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง
강화될 수 있습니다.
และเมื่อคุณมาที่
그리고 한국에 올 때는 미리 이제 최근
เกาหลี คุณต้องตรวจสอบข้อมูลการย้าย ถิ่นฐานล่าสุดบนอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า
업데이트된 출입국 정보들을 인터넷에서 이제 확인을 해야 하고요.
หรือคุณสามารถสอบถามที่สถานกงสุลเกาหลีสำหรับแต่ละประเทศได้ครับ
각 국가별로 대한민국 영사관에 문의해도 됩니다.
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายขอให้พูดอะไรฝากไว้กับท่านผู้ชม คอสมอสทีวี ด้วยค่ะ
네, 이제 요즘 한국은 이제 외국으로부터 들어오는 마약 문제가 이제 심각합니다.
ทุกวันนี้เกาหลีมีปัญหาหนักเกี่ยว กับการนำเข้ายาเสพติดจากต่างประเทศและขณะเดียวกันจำนวนคนต่างด้าวที่อยู่อย่างผิดกฎหมายก็เพิ่ม
그리고 불법 체류 외국인이 증가해서
ขึ้น
지금 한국 정부가 이런 외국인에 대한 단속을 강하게 하고 있습니다.
รัฐบาล เกาหลีก็กำลังเพิ่มการปราบ ปรามชาวต่างชาติเหล่านี้อยู่
그래서
นั่นเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรนำ
다른 사람 부탁으로 마약을 가지고 오는 일이 없어야 하고요.
ยามาตามคำขอของผู้อื่น คุณต้องอยู่ไม่เกินระยะ
한국에 입국해서 체류 기간을 넘기면 이제 안 됩니다.
เวลาการเข้าพักหลัง จากเข้าประเทศเกาหลี
만약 마약이나 불법 체류로 단속이 되면
หากคุณถูกจับในข้อหา ยาเสพติด หรืออยู่อย่างผิด กฎหมาย คุณจะไม่เพียงแต่ถูกเนรเทศออกจากเกาหลีเท่านั้น
한국에서 추방이 될 뿐만 아니라 향후
แต่จะเข้าเกาหลีได้ยากในอนาคต
한국에 입국하는 것이 매우 어렵습니다.
ฉันหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่มีสุขภาพดีและสนุกสนานในเกาหลี
건강하고 즐거운 한국에서의 생활이 되길 바랍니다.
ท่านผู้ ชมคอสมอสทีวีโปรดกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยครับ
코스모스 TV 시청자 여러분, 구독과 좋아요 부탁합니다.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จนถึงบัดนี้เราได้พูดคุยเรื่องระเบียบตรวจคนเข้าเมืองและ K-ETA ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากไวรัสโคโรนากับตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไป คุณคิมจุนแทไปแล้ว ดิฉันขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อตัวแทนรับมอบอำนาจทั่วไปที่สละเวลาอันมีค่ามาให้การสัมภาษณ์กับทางรายการของเราค่ะ ท่านผู้ชมคอสโมสทีวีทุกๆท่าน เกาหลีไม่มีการทดสอบ PCR หน้าที่การกักกันตนเองและมาตรฐานการฉีดวัคซีนโคโรนาสำหรับชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าเกาหลีตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ส่งผลให้ชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ยังมีกฎหมายอีกหลายข้อเช่น การสวมหน้ากากอนามัยในที่ร่ม ฉันหวังว่าชาวต่างชาติจำนวนมากที่มาเกาหลีสามารถอยู่ในเกาหลีและกลับบ้านได้อย่างมีสุขภาพดี วันนี้เรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปกับคอสโมสทีวีภาค 3 ได้จบลงไปแล้ว ในอนาคต รายการคอสโมสทีวีจะจัดทำเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเกาหลี แก่ผู้คนหลากวัฒนธรรมอีกค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ 사랑합니다.